Your watch was telling the wrong time.
Pardon me?
I fixed it for you.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Inception ครับ ก็ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมา Preview ตัวละครที่จะมาใน patch 1.4 นี้นะครับ ซึ่งก็คือน้อง 37 นั่นเอง เบื้องต้นน้องเป็นตัวละครเผ่า Star เป็นทั้ง DPS แล้วก็เป็น Support นิดหน่อยนะครับทำความเสียหายหลักเป็น Mental หรือจะเรียกว่าเวทก็ได้ แล้วก็ base Resonance จะเป็นสาย Critical นะครับ ก็ stat หลาย ๆ อย่างก็เอื้ออำนวยไปทางการที่จะสามารถทำ Critical ได้ง่าย ๆ นะครับ ก็ตัวละครใน patch นี้จะมี mechanic ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า Eureka ก็คิดซะว่าเป็น gate แบบใหม่แล้วกันที่จะเกิดผลบางอย่างนะครับ เมื่อมันครบตามที่กำหนด โอเคครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรามาดูสกิลน้องกันก่อน ก็สกิลที่ 1 นะครับ Triangulation นะครับ ก็เป็นสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวทำความเสียหายเวท แล้วก็ Genesis นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าสกิลของน้องเนี่ยจะมี damage 2ชุดนะครับเป็นความเสียหายเวท แล้วก็ Genesis ใช่ไหม ซึ่งก็เป็นกับทุกสกิลเลยก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็ตัวเลขก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของสกิลที่ 2 นะครับ ก็ Curve Mapping เป็นสกิลโจมตีหมู่ 2 เป้าหมายทำความเสียหายเวทแล้วก็ Genesis เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พอใช้เสร็จก็จะได้รับตัว buff นะครับ Sturdiness ที่จะลดความเสียหายลดลงในครั้งถัดไปนะครับ ก็ถ้าได้รับความเสียหายปั๊บก็ stack ก็จะลดลงนะครับ ที่การ์ด 1 ดาวกับ 2 ดาวเนี่ยก็จะได้แค่1 stack ส่วนที่ 3 ดาวเนี่ยการ์ด 3 ดาวก็จะได้2 stack นะครับ ทีนี้ในตัวของ Ultimate Realm of Numbers and Geometry นะครับ ก็เป็น buff หมู่ให้ฝ่ายเราทั้งหมดได้รับ2 stack ของตัว Numeral Perception นะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะได้เพิ่มอีก 2 อย่างก็คือตัว Enlightenment 2 stack แล้วก็ได้ Eureka อีก 2 นะครับ ซึ่งในส่วนของ Numeral Perception เนี่ยก็จะเพิ่ม Attack ของตัวละครที่ทำการโจมตีนะครับ 10%ก็จะลดลงเมื่อโจมตีนะครับ ก็จะคล้ายๆตัว Buff Rousing Morale นะครับ ที่บวก Damage 50%นะครับ ที่จะลดเมื่อโจมตี ซึ่งอันนี้ก็จะลดลงในทุกกรณีนะครับ ที่โจมตีก็คือโจมตีธรรมดาใช้การ์ดโจมตีเนี่ยใช้ Ultimate โจมตีหรืออะไรก็ตามนะครับ พวก following attack ก็ลดเหมือนกันนะครับ ตัว skill extra attack ของน้องก็ลดเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของ Enlightenment ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ครั้งถัดไปเนี่ยให้แรงขึ้น 100%นะครับ ก็จะลด1 stack เมื่อมีการโจมตี ซึ่งอันนี้ก็จะเพิ่มทั้งหมดเลยนะ ทั้งตัว เวลาโจมตีเนี่ย mental damage ทั้งตัว Genesis damage เนี่ยเพิ่มหมดเลยนะ ก็จะแรงขึ้น 100%นะครับทีนี้มาดูในส่วนของ main หลักของน้องนะครับ ก็คือตัว Insight ของน้องนั่นเอง ก็ที่ Insight 1 พอตัวน้องเนี่ยใช้สกิลหรือตัวมีเพื่อนในทีมเนี่ยที่ทำการโจมตีแถมนะครับ พวก Extra Attack Follow Up Attack Follow Up Action อะไรเนี่ยนะครับ ก็จะได้1 Eureka ต่อ1 Action โดยถ้าตัว Eureka เนี่ยครบ 5 นะครับ มันเต็มที่ 5 นะ ก็จะทำการลบ Eureka ออกทั้งหมด แล้วก็ทำการโจมตีแถมที่มีชื่อว่า Supplementary Formula นะครับ ก็โจมตีหมู่ โจมตีหมู่แบบโจมตีทุกตัวเลยนะ ทำความเสียหายเวท 120%แล้วก็สร้างความเสียหาย Genesis อีก 40%นะครับ เหมือนได้ใช้การ์ดเลเวล1ที่ตีโดนทุกตัว ไอ้การ์ดสกิล1นะครับ Triangulation เนี่ยตีทุกตัว ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ตัว Insight 2 ก็จะเป็นเพิ่ม Critical แรงขึ้น 15%นะครับ ก็ปกติไม่ได้มีอะไรนะครับ ทีนี้ Insight 3 ทำให้ตัวน้องเนี่ยเป็นสายคริแบบเต็มสูบเลยนะครับ ก็คือเพิ่มตัวอัตราคริอีก 20%แล้วก็ความเสียหายประเภท Genesis เนี่ย จะสามารถเกิด Critical ได้ คือโดยในเกมเนี้ยความเสียหายประเภท Genesis เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะติดคริไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวน้องเนี่ยพอมี Insight 3ปั๊บจะทำให้ Genesis ติดคริได้ แค่ตัวน้องนะ คนอื่นไม่เกี่ยว โอเคครับ ในส่วนของตัว Portrait ของน้องนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่าก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เพิ่ม Damage เยอะในทุก Portrait นะครับ ก็มาอันแรก P1 นะครับ ก็เปลี่ยน Insight 3 นะครับ จากเดิมที่เพิ่ม Critical 20 เป็น 40% ก็คืออันนี้ก็คือเหมือนเบิ้ล อัตราคริเลยนะ ก็คือน่าจะติดคริได้บ่อย ติดคริได้ง่ายมากก็ผมว่าน่าจะทำคริ 100% ได้แบบตัวของลีเลียนะครับ ของลีเลียนี่ต้องใส่ Psychube นะ อันนี้ไม่ต้องใส่ Psychube นะ แค่อัพ Portrait 1เนี่ย ก็คือเหมือนได้เบิ้ลคริเลยอะทันทีนะครับ แล้วก็ตัวของ P2 นะครับ ก็ความเสียหาย supplementary formula นะครับ ก็คือการโจมตีแถมเนี่ยจะทำความเสียหายแรงขึ้น ก็คือจาก 120 เปลี่ยนเป็น 180% นะครับ แล้วก็ Genesis เปลี่ยนเป็น 60% นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เพิ่มความเสียหายแบบตรงๆ ก็นั่นแหละ ก็เพิ่มตรงๆเลย ก็ทีนี้ในส่วนของ P3 ตัว Ultimate เนี่ยจะให้ 3 Enlightenment แทน ก็คือปกติน้องจะได้แค่ 2 Enlightenment นะ ก็จะได้ 3 Enlightenment แล้วก็เพิ่ม Eureka ปกติจะได้แค่ 2 Eureka เหมือนกัน อันนี้ก็ได้ 3 Eureka นะครับทีนี้ในส่วนของ P4 ก็คือเพิ่มความเสียหายการโจมตีแถมเนี่ย supplementary formula นะครับ ก็จะสร้างความเสียหายเวทเปลี่ยนเป็น 240% แล้วก็เสริมความเสียหาย Genesis อีก 80% นะครับ ก็คือถ้าเทียบจากต้นทางเลยเนี่ย ก็คือมันจะเป็นของเดิมมันจะเป็น 120% ใช่ไหมครับก็อันนี้ก็เพิ่มมา 2 เท่า ทีนี้ในส่วนของ P5 นะครับก็จะเปลี่ยน Ultimate ที่จะได้รับ Numeral Perception นะครับคือที่ buff เพื่อนอะ buff Attack ของเพื่อนอะเปลี่ยนจาก 2 เป็น 3 stack นะครับแล้วก็ตัว Eureka ที่ได้รับเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น 4 แทน ก็คือปกติได้แค่2เปลี่ยนเป็น 4 เลยอ่ะทีนี้ถามว่า Portrait ไหน ถ้าจะเปิดน้องเนี่ย Portrait ไหนดี ส่วนตัวนะครับ อย่างที่ทุกคนบอกนะครับ เกมนี้ก็คือ Portrait 0ก็ทำจบคอนเทนต์ได้ทุกอย่างแล้วแหละ แต่คือถ้าใครอวยนะครับ ผมว่าอย่างต่ำอ่ะน่าจะ 1 ขึ้นไป 2 เนี่ยโอเคเลย ผมว่า 3 ก็ยังดีนะ แต่ว่าคือถ้า 3 เนี่ยผมว่าข้ามไป 4 เลยดีกว่าทำให้ตัวโจมตีแถมของน้องเนี่ยมันแรงมากนะครับ ก็ในส่วนของเพื่อนร่วมทีมที่ไปด้วยกันได้ดี ก็แน่นอนนะครับ ก็ควรจะเป็นตัวที่มี follow up attack หรือจะเป็น extra attack นะแล้วแต่จะเรียกแหละโจมตีแถมในตอนนี้นะครับ ในเกมนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวก็คือมีลิเลีย มีตัวของ มิสนิวบาเบลนะครับ แล้วก็ตัวของ คาร่าโบนานะครับ ก็ คาร่าโบนาเนี่ยไม่เหมาะแน่นอน เพราะว่ากว่าจะได้ตีแถมนี่คือต้องกด ulti นะครับ ซึ่งนานๆทีได้กดของลิเลียของลิเลียนี่ก็ถือว่ายังพอโอเคนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าจะสุ่มได้การ์ดโจมตีเดี่ยวมากแค่ไหนนะถ้าเป็นน้องลีเลีย ในส่วนของมิสบาเบลเนี่ยน่าจะดีที่สุดในตอนนี้ละ ที่จะทำให้รีดตัว damage ของน้องออกมาได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวของมิสบาเบลเนี่ยจะได้การโจมตีแถมจากการที่เปิด ultimate นะครับ จะทำการ taunt หรือล่อศัตรูให้มาโจมตีนะครับแล้วทุกครั้งที่ศัตรูมาโจมตีเนี่ยจะทำการโจมตีสวนกลับ ซึ่งเป็นการโจมตีแถมนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มเกจยูเรกาได้ทุกครั้งที่มิสนิวบาเบลโดนโจมตีเลยทำให้สมมติว่าเราไปเล่น ในริโปอะไรอย่างเงี้ยปกติมอนมันค่อนตีค่อนข้างถี่นะอย่างมาก 4-5 ทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ทำให้มีโอกาสที่ตัวยูเรกาเนี่ยจะเพิ่มจนเต็มได้ง่ายมากนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Psychube นะครับ เนื่องจากของก็ยังไม่เข้านะครับ ก็คำนวณเองไม่ได้ แล้วก็มีหลายอย่างที่ยังไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับตัวเทคเองนะครับ ว่ามันจะมาของจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะยึดตามของที่ต่างประเทศเขาคำนวณเอาไว้แล้วกันนะครับ ก็ที่ดีที่สุดของน้องก็คือตัว Long Night Talk นะครับ ที่เป็นรูปน้อง patch 1.5 เนี่ยซึ่งมา patch 1.5 นะครับ เพราะงั้นก็แนะนำว่าใช้อย่างอื่นรอไปก่อนดีกว่า ในระหว่างทางเราสามารถใช้ไปก่อนได้ก็จะมีตัวเลือกประมาณนี้นะครับ ก็อันแรกก็คือตัว Yearning Desire ขัด 5 นะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นของแรงนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยเงื่อนไขที่ว่าเราจะต้องมีตัวแปะ debuff ถึงจะทำให้ Psychube ตัวนี้รีดประสิทธิภาพออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี debuff ก็คือเบานะครับ ส่วนถัดมาก็คือตัว His Bounden Duty นะครับ เป็น Psychube ที่แรงกลางๆนะครับ เหมาะใช้ระหว่างรอแรงโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แรงสุดแต่ว่าก็ถือว่าแรง ส่วนของ patch 1.5 ก็จะมี Psychube อันใหม่ที่ชื่อ Silent and Adoring นะครับ ก็จะเป็น Psychube ตัวใหม่ ที่ คุณสมบัติเนี่ยก็ค่อนข้างจะเฉพาะทางมากๆนะครับ buff ความแรงการโจมตีแถมนะครับ พวก Extra Attack Follow Up Action อะไรทั้งหลายนะครับ แล้วก็การโจมตีประเภท Genesis นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยจะมีตัวไหนที่จะใช้อะไรประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นอัพได้ไหมอัพได้นะครับ ก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าผมว่าเปลืองของรอไปอัพอัน patch 1.5 ดีกว่า เพราะว่าความแรงของอันเนี้ยคือถ้าไม่ขัดเลยนะครับ ความแรงก็ไม่ได้ห่างจาก His Bounden Duty มาก ก็คือมีแล้วแต่ว่าเจอศัตรูมากน้อยนะครับ ก็ความแรงก็ผัดกัน ซึ่งถ้าขัดมาก็ยังไม่ได้นำโด่งขนาดนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าในส่วนนี้ก็อาจจะเลือก Yearning Desire ขัด 5 หรือไม่ก็ His Bounden Duty ดีกว่านะครับ
สุดท้ายนี้ก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะหรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกการคำนวณต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบไปที่ช่อง description ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและหลงเข้ามาดูกันนะครับ ขอบคุณครับ